ที่อาจารย์ได้ให้นโยบายกับทางสพฐไว้ก็คือการนำเอาวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมืองกลับมาสอน เอ๊ะมันดูเหมือนจะสวนทางกันนะ บางคนบอกไปยุค AI แล้วทำไมอาจารย์ยังให้เรียนประวัติศาสตร์ มันยังสำคัญมาก มันยังจำเป็นในเวทีที่ไปประชุมที่ OECD ที่ตัวอาจารย์เองก็ได้ขึ้นเวที ไปร่วมแพเนลกับเขาด้วยเนี่ย เขาก็มีคำถาม มายังประเทศไทย ว่าเราให้ความสำคัญอย่างไรในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้ ในเรื่องของความพร้อมของเด็ก เราสอนแต่เทคโนโลยีหรือความพร้อมที่จะต้องสอนเขาเรื่อง วิชาอื่นๆที่ไม่ใช่วิชาทางด้านเทคโนโลยี เขาเรียก human capabilities วิชาความเป็นมนุษย์นะคะ เรายังสอนอยู่ไหม แล้วเราให้ความสำคัญขนาดไหน เพราะงั้นเราประเทศไทยน่าจะได้เรียนรู้ว่าเราจะเน้นแต่วิชาการ ด้าน academic อย่างเดียวก็ไม่ได้ นะอาจารย์ก็ตอบไปบนเวทีว่าเราให้ความสำคัญ เรายังมีวิชาประวัติศาสตร์ ที่ทำให้เด็กได้คิดได้วิเคราะห์ เพราะว่าวิชาเหล่านี้เนี่ยมันต้องมี interaction กันกับครูกับเพื่อน อย่างข้างหน้าในนิทรรศการที่ได้ เดินชมเมื่อสักครู่หลายท่าน ถ้ายังไม่มีโอกาสฝากเข้าไปแวะดูนะคะอันนี้ก็เป็น best practice เป็นตัวอย่างที่ดีของการเอา วิธีการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ ในรูปแบบต่างๆที่แต่ละโรงเรียนเขาคิด ซึ่งเราน่าจะเอามาขยายผลได้ในหลายๆโรงเรียนทั่วประเทศไทย ว่าทำให้มันสนุกยังไง ถ้าเราน้อมนำเอาพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่10ที่ท่านทรงมีพระราชดำรัสกับน้องๆเยาวชน เราเปิด YouTube ดูก็ได้นะวันนั้นก็ส่งให้ พี่พิเชษดู พระองค์ท่านก็ทรงตรัสเลยว่า เราทำไมต้องเรียนรู้อดีต เราเรียนรู้อดีตเพื่อจะได้รู้ว่ามันมีทั้งสิ่งที่ผิดและสิ่งที่ถูก แล้วก็เอามาดูว่าปัจจุบันนี้เราจะตัดสินใจอย่างไร ถ้าเราไม่รู้อดีตเลยเราก็จะไม่รู้ปัจจุบันของเราว่ามันมาอย่างไร และจะเดินไปข้างหน้า ให้ถูกต้อง ได้อย่างไร นั้นวันนี้อยากจะฝากผู้บริหารสถานศึกษาทุกคนทุกท่านว่าช่วยกันเอาเรื่องนี้ทำเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ สร้างการรับรู้ ให้ทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็สังคมทราบว่าเราให้ความสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง